สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมา พิจารณาสูตรนะครับ สูตรในการคำนวณการ แทรกสอดของคลื่นนะครับ เพราะนั้น รูปภาพนี้คือรูปภาพ ลวดลายการแทรกสอดของคลื่นนะครับ เห็นว่า จะเกิดจากแหล่งกำเนิด S1 นะกับแหล่งกำเนิด S2 ซึ่ง S1 กับ S2 นี้เป็นกรณีของเฟสตรงกัน นะครับ เฟสตรงกัน เพราะเส้นกึ่งกลางเป็นอะไรครับ ถ้าเฟสตรงกันเส้นกึ่งกลางเป็น แนวปฏิบัติที่0นะครับ แล้วก็ จะมีแนว A1 A2 A3 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มี N1 นะ N1 ก็จะ ไป N2 N3 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ทางซ้ายและทางขวา นะครับ อันนี้คือ ลวดลายการแทรกสอด ของคลื่นที่เป็นกรณีเฟสตรงกันนะครับ ทีนี้เราจะมา พิจารณาหาสมการในการคำนวณ นะครับ ซึ่ง ใน การคำนวณการแทรกสอดนี้นะ หลักๆนะครับ หลักๆก็จะหาแลมดา นะครับ หาแลมดา หรือหา จำนวน แนวเส้น นะครับ แนวเส้นอะไร แนวเส้น ปฏิบัติ หรือบับ นะครับ หานี้นะ เพราะนั้น เบื้องต้น นะเบื้องต้น กำหนดตัวนี้นะครับ เราจะแทนจุด P นะครับ แทนเป็นจุดปฏิบัติหรือ antinode นะครับ แล้วก็จุด Q แทน จุดบับหรือโหนดนะ แต่พอเราได้สมการไปแล้วนะ ทีนี้ในโจทย์ปัญหาอื่นๆ บางครั้งนะครับ บางโจทย์ปัญหานี้จะใช้เป็นจุด อื่นๆนะเป็นจุดอื่นๆนั่นแสดงว่าเป็นจุดอะไรก็ได้ นะครับ ทั้งแนวปฏิบัติและบับเราจะให้เป็นจุดอะไรก็ได้นะ แต่เบื้องต้นขอใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ P และ Q นะครับ ทีนี้เรามาพิจารณาสมการว่า ในเบื้องต้นเขา กำหนดแบบนี้ว่า เราจะหาแลมดานะครับ เราจะหาแลมดา จาก การซ้อนทับกันของคลื่นนะในแต่ละจุดในแต่ละจุด โดยที่ หน้าคลื่น ของแหล่งกำเนิดที่1นะครับกับหน้าคลื่นของแหล่งกำเนิดที่2ว่าจุดที่เราพิจารณานั้น มันมีความต่างของระยะทางจากแหล่งกำเนิดไปยังจุดพิจารณา นะเท่าใด นะครับ แล้วเราก็จะไปดูว่า จุดพิจารณามันอยู่บนเส้น ใด นะมันอยู่บนเส้นใด แล้วก็มาหาเทียบกับแลมดาเพราะฉะนั้น ใน เบื้องต้นเขาบอกว่า เขาจะให้ระยะนะครับระยะก็คือ S1 ไป P สมมุติ S1 ไป P มันก็คือระยะทางจาก S1 ไปจุดนะครับไปจุด P ที่เราพิจารณา S2 ไป P ก็เช่นกันก็จาก S2 ไปจุด P จุดที่เราพิจารณาว่าเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น ใน สมการ เขาจะให้เป็น S1P ลบ S2P นี่ นะครับให้มันคือความหมายอะไร คือ ความนะครับความต่าง ของ ระยะทาง นะความต่างของระยะทาง จากไหนครับ จาก S1 ไป P กับ S2 ไป P นะครับเป็นความต่างของระยะทาง เพราะฉะนั้น ในที่นี้เขาใส่ค่าสมบูรณ์เพราะอะไรเพราะ ภาพที่เกิดจากการแทรกสอดนะครับ ให้ดูมันจะเป็นภาพที่สมมาตรกันคือทาง แบ่งครึ่งนะครับ ทางซ้ายทางซ้ายและทางขวา จะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เขาจะพิจารณาว่าจุด P อยู่ทางซ้ายหรือทางขวา เมื่อนำค่ามาลบกันแล้วมันย่อมเป็นบวกเสมอเพราะฉะนั้น ให้นักเรียนจำตัวนี้ก่อนว่า ค่าสมบูรณ์ตัวนี้ก็คือความต่างของระยะทาง จาก S1 ไป P กับ S2 ไป P ก็ง่ายๆทราบระยะแล้วเอามาลบกัน นะครับทราบระยะ แล้วก็เอามาลบกันแค่นี้พอ นะครับ ทีนี้ ไปดูสมการ นะ สมมุติว่า สมมุติ ว่า ให้จุด P นะผมให้จุด P ตรงนี้ นะ P 1นะ P 1ให้นักเรียนนับ ให้นักเรียนนับระยะว่า เมื่อเอา S1 P S2 P ลบกันแล้วมันจะเหลือกี่แลมดา ระยะตัวนี้ก็คือระยะ ของแลมดานะครับคือหน้าคลื่น นะระยะห่างของหน้าคลื่นก็คือ1แลมดาเพราะนั้นให้นับไปตั้งแต่ S1 นะ ก็1 2 3 4 5 6 7 8 8 นะครับ นักเรียนก็ดูว่า สมมติตัวนี้เลยก็ได้ ได้ S1P เท่ากับ8นะ8แลมด้า ตั้งไว้ลบ S2P นับ S2P ไป S2P ก็นับไป โค้งแรกนี่ โค้งแรกนี่คือ1แลมด้าเพราะนั้นนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นับ6นับ7นับ8อันนี้ก็8แลมด้า เพราะนั้นเมื่อลบกันแล้วมันเหลือ0แลมด้า นะครับมีความต่างกันไหมเท่ากันเลยนะครับถ้านักเรียนวาดรูปดูจะมีค่าเท่ากันเลย นะครับ กำหนดจุดที่2สมมุติว่า เอาจุดนี้ P2 เอาจุดนี้นักเรียนก็ จุดนี้นะ นักเรียนก็นับจาก S1 ไป ครับจาก S1 ไปก็1 2 3 4 5 6 7นะ7แลมด้า ลบนับจาก S2 ไป S2 ก็นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นับ6 6แลมด้า6แลมด้าลบกันเหลือกี่แลมด้าครับ6ลบ7เหลือ1แลมด้า นะ P2 นะครับ P2 สมมุติอีก เอาใกล้ๆเอา P3 นะอันนี้ P1 P2 P3 เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนนะครับ ถ้า นี่นะครับเมื่อกี้นะครับ7ลบ6เหลือ1นะครับ7ลบ6เหลือ1แลมด้านะครับทีนี้นับ P3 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 นับจาก S1 ไป นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นับ6นักเรียนดูเส้นโค้งนะครับ6แลมด้า ลบ S2 ก็นับไป P3 1 2 3 4 4แลมด้า ได้6แลมด้าลบ4แลมด้า เท่ากับ2แลมด้า มันบังเอิญไหม มันบังเอิญไหมครับนี่ P1 P2 P3 ที่ครูคำนวณนี้ พอลบออกมาแล้วผลออกมาคือ 0 1 2ใช่ไหมครับแล้วครูจะพาไปดูว่า จุด P1 นี่จุด P1 นี่ เดี๋ยวเอาอีกสักอัน นะครับเอาอีกสักอันเอา อยู่บนนี้เอา P3 P3 เอา P4 เอา P4 ตัวนี้ก็ได้ นะครับ P4 ตรงนี้นะ นับจากนี้ไป 1 2 3 4นะ1 2 3 4ถึงนี้นะครับถึงนี้ ยังไม่ถึง5นะ P4 นี่เท่ากับ 4.5 แลมดาลบ นะ นับจากนี้ไป 4 1 2 3ยังไม่ถึง3อยู่กลางๆนะได้ 2.5 แลมดา นี่นะครับ P ที่4นะครับ P ที่4 4.5 ลบ 2.5 เหลือ 2 แลมดา นี่คือสมการนะครับ ทีนี้ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็ไปพิจารณาเพิ่มเติมว่าเอ้ยทำไมตัวนี้เป็น1เป็น0เป็น1เป็น2อันนี้ก็เป็น2ทีนี้ไปดูนะครับ ก่อนที่จะเป็นสมการนี่เขาก็พิสูจน์มาแล้วแหละนะครับเราไปดูว่า P1 อยู่บนอะไรครับ P1 อยู่บน A0 P1 อยู่บน A0 จุดทุกจุดอยู่บน A0 นี่ เมื่อหาระยะ S1 ไปจุด S2 ไปจุดลบกัน มันก็จะได้0แลมดา นะ ตัวนี้นะครับมันมาจาก P1 อยู่บน A0 นะ มันก็ได้0 P2 อยู่บนอะไรอยู่บน A1 P2 อยู่บน A1 บังเอิญลบกันออกมา นี่ P2 มันอยู่บน A1 ลบกันออกมามันบังเอิญไหม เอาไม่เห็นโอ้ลืมไป P2 นี่ นะครับอยู่บน A1 พอลบกันออกมา7ลบ6เหลือ1มันบังเอิญไหมที่ได้1นะครับ พอมาดู P3 กับ P4 3 กับ 4 อยู่บน A2 3 กับ 4 อยู่บน A2 นะ P3 กับ P4 อยู่บน A2 นะมีระยะ2ระยะ เรามาดูตัวนี้ นะ3 กับ 4 อยู่บน A2 P3 และ P4 อยู่บน A2 ลบกันออกมา มันก็ได้2ตัวนี้ลบกันออกมาก็ได้2นะ มันอยู่บน A2 ถามว่ามันบังเอิญไหม นะครับมันไม่ได้บังเอิญนะครับมันเป็นทฤษฎีของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาสมการตัวนี้ นะ มาเขียนเป็นสูตรอนุกรมที่ สามารถนำไปคำนวณ แนวปฏิบัตินะตอนนี้ครูพาหาแนวปฏิบัตินะครับหาแนวปฏิบัติทุกจุดที่มันเกิดบนเส้นปฏิบัติ A A1 A2 A3 A4 ทางซ้ายและทางขวา มันจะได้สมการ ที่เป็นสมการ นะครับ สมการอนุกรมสมการอนุกรมที่จะนำไปคำนวณก็คือ S1P ลบ S2P เท่ากับ n lambda n lambda เมื่อ n เริ่มตั้งแต่ 0 1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึง n จนถึง n หมายความว่า ถึง n หมายความว่า ดูลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงแนวที่ n ก็คือ an อันนี้คือสมการเพราะฉะนั้นที่มาที่ไปมัน ก็ยาวพอสมควรนะครับกว่าจะเข้าใจลำดับของสมการ นะครับอันนี้คือใน แนวนะครับ แนวปฏิบัติ ของอะไร ของเฟสตรงกัน นะเราจะได้สมการนี้ไปคำนวณ อันนี้คือสมการเดียว นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นสมการ นะครับ สมการ หาในแนวบับ นะครับ เราก็พิจารณาจุด เหมือนกันเราไปพิจารณาจุดบน แนว n บนแนว n นะบนแนว n ก็จะให้เป็นจุดอะไร บนแนว n ให้เป็นจุด Q ให้เป็นจุด Q แล้วก็ เอา S1 นับไปหา Q นับ S2 ไปหา Q แล้วเอามาลบกัน นะครับเอามาลบกัน นักเรียนลองดูก็ได้อันนี้อันแรกบน n1 n1 นับจาก S1 ไป นะ ได้ หน้าคลื่นโค้งนี่คือ1หน้าคลื่นนะครับ1แลมด้านะครับ1 2 3 4 5 6 7 7นะ7ยังไม่ถึง8นะก็7ครึ่ง ทีนี้ เอามาเขียนเนี่ย นะ จุด Q นะครับ ได้ S1Q ลบ S2Q เท่ากับ เท่าไหร่ เมื่อกี้ได้ 7.5 แลมด้าลบ นับ S2 ไป Q ก็1 2 3 4 5 6 7 7นะ8เส้นสุดท้ายนะครับอยู่เส้นสุดท้าย ได้8แลมดา ลบกันออกมาถอดค่าสมมูลออกมาปุ๊บก็จะเหลือ 0.5 แลมดา นะลงท้ายด้วย 0.5 เราก็มาดูว่าเอ้ย 0.5 นี่ มันอยู่ Q มันอยู่บน N1 แล้วทำไมมันได้ 0.5 ทำไมมันไม่เหมือน แนว ปรับไม่แนวปฏิบัติ ปฏิบัติอยู่ 0 ก็อยู่บน A0 1 ก็อยู่บน A1 2 ก็อยู่บน A2 แต่ แนวบับ ผลต่างนะ ความต่างของระยะทางลบกันออกมาได้ 0.5 แลมดา Q นั้นอยู่บน A เนี่ย N1 นะครับ ลองดู ถ้า อันนี้คือ Q สมมติเป็น Q1 ก็ได้ Q2 สมมติเป็น Q2 นะ ถ้า Q2 กูสมมติให้อยู่บน อะไร บน N นี่ก็ได้อ่ะ N ไม่ต้องเอาไกลๆอันนี้เนาะ อันนี้ N2 N2 จุดนี้เลย Q จุดนี้ นับจาก S1 ไป นะ1 2 3 4 4แลมดา นะครับ เขียนไว้ก่อน4แลมดาลบ จาก S2 ไปนะครับ S2 ไป Q ได้1 2 3 4 5ได้5 5ยังไม่ถึง6คือ5 5ครึ่ง 5.5 แลมดา ลบกันออกมาได้ เท่าไหร่ครับ ลบ 1.5 ลบ 1.5 ถอดค่าสมบูรณ์ออกมาก็ได้ 1.5 แลมดา 1.5 แลมดาเมื่อกี้ Q อยู่บนอะไร Q1 เอ้ย Q2 นี่อันนี้ Q1 Q2 อยู่บน N2 นี่นะครับ มันลงท้ายด้วย 0.5 0.5 0.5 เพราะนั้น ถ้ามันลบกันออกมาได้ 2.5 แลมดานักเรียนว่ามันจะอยู่บนอะไร Q3 นี่ นะครับมันจะอยู่บน N3 นะถ้าทำนับแบบนี้มาลบกันก็จะได้ N3 ทีนี้เขาก็เลยเอาตัวสมการตัวนี้ไปเขียน นะไปเขียน สมการให้เป็นสมการอนุกรม นะก็จะได้ ค่าสมบูรณ์ของ S1Q ลบ S2Q นี่เท่ากับ n n คืออะไรที่เราบอกเมื่อกี้ว่า n ก็คือลำดับที่ของแนวเส้น ก็เอา n ลบ1ส่วน2คือลบ 0.5 นั่นเองคูณแลมดา นะเมื่อ n ตัวนี้ n ตัวเนี้ย n ของแนว บับ n ของแนวบับเริ่มต้นที่ n 1 n 2 n 3ไม่มี n ที่0เพราะนั้น n เล็ก n เล็กคือลำดับที่ของแนวเส้น n เล็กลำดับที่ของแนวเส้นจะเป็นไปได้คือ1 2 3และไปเรื่อยๆจนถึง n n นั่นหมายความว่า ก็หาลงมาจนถึง nn นะครับ นี่คือที่ไปที่มา ของสมการในการคำนวณการ แทรกสอดของคลื่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น แนวบับ ของ เฟส ตรงกัน นะครับเพราะฉะนั้นสมการในการคำนวณแนว บับก็จะได้ตัวนี้นะซึ่งเป็นสมการอนุกรม n จะอยู่บน ตัวนี้นะจะอยู่บน n 2ก็ใช้ n เล็ก n เล็กเท่ากับ2อยู่บน n 3นะอยู่บน n 3ก็ใช้ n เล็กเท่ากับ3อยู่บน n 4ก็ใช้ n เล็กเท่ากับ4นะครับอันนี้คือค่าลำดับที่ของแนวเส้น นะครับ แล้ว สมการ มันก็จะเป็นไปตามนี้ นะนี่สมการที่นักเรียนเห็น นะครับก็จะเป็นไปตามนี้แล้ว ในหลักสูตร เดิมสสวทหนังสือเล่มเดิมก่อน2นะก่อนเล่มสุดท้ายนี่ก่อนเล่มสุดท้ายในหนังสือ ให้สูตรนี้มานะครับ ในหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดให้สูตรลบมา เพราะฉะนั้นสูตรนี้ ครูไม่ กล่าวถึงสามารถหาได้แต่ มันมีข้อแม้ในการดู n นะครับดูตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น แนวปฏิบัติให้ใช้สูตรนี้แนวปรับให้ใช้สูตรนี้ สูตรนี้สูตรนี้ นะ สูตรนี้สูตรนี้สามารถใช้ได้ไหมได้แต่มีข้อแม้ว่าการนับนี้ ไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนกัน ให้ใช้ตัวนี้แทน โอเคนะครับเดี๋ยวดีไซน์เซตาเดี๋ยว จะมาว่ากันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ